สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านบ้านสวนชินโชติพาเพลิน วันนี้พามาสวนค่ะ มาเอาหน่อไม้ไปลวกใส่ถุงให้แม่ฟอร์จูนไปขายที่โรงงานค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ ที่เข้ามาชมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ ขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลย ไปค่ะไป เอาหน่อไม้ใส่เข่งตามากับตาค่ะ ตากำลังตัดหน่อไม้ นี่ค่ะหน่อไม้เพราะว่าไม่ได้ไปขายสามนัดแล้วค่ะเพื่อนๆ ดูสิคะความยาวของหน่อไม้ พ่อบ้านกำลังตัด เดี๋ยวจะพาไปชมในโกค่ะ นี่ค่ะ ต้นอวบมาก เอ้ยหน่ออวบมากเลยเนาะตา อุ้ยชั่วชั่วเลยอย่างนี้แหละ อ่อนๆแล้วเราตัดไปทำเลยอย่างนี้แหละมันอ่อนดี ถ้าไว้ค้างคืนนะหน่อไม้จะแข็ง นี่ไงเอาเดี๋ยวให้เพื่อนๆมาดูหน่อนี้ นี่ค่ะ ไผ่กิมซุงหรือไผ่หวานค่ะเพื่อนๆ ไม่ได้ขายสามนัด ไม่ได้ไป ติดนู่นติดนี่อยู่ค่ะ นี่ค่ะกอนี้ มีกี่หน่อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหน่อ คือฝนตกชุกค่ะ แล้วเป็นความอุดมสมบูรณ์เพราะว่าพ่อบ้านเขากันน้ำเข้ามาในนี้ นี่ค่ะ อันนี้มีห้าหน่อห้าหน่อเลยค่ะ หน่อไม้ที่นี่อ่อนมากค่ะ นี่ค่ะ แต่ละกอ วันนี้จะทำแล้วก็บอกเพื่อนบ้านมาช่วยด้วยค่ะทำหน่อไม้ นี่ค่ะ เพื่อนๆ น้ำลงมาจากเขา ฝั่งนู้นก็มันจะเลาะเขาลงมาแล้วก็ลงมานี่ เพราะว่าตอนที่เขาทำทางทีแรกอะ่ะเขาทำท่ออย่างเงี้ย ขุดท่ออย่างเงี้ย ข้ามถนนเนี่ยเขาทำแต่ตรงที่เราเขาไม่ทำตรงอื่น มันน้ำก็เลยลงมาตรงนี้หมด ลงมาที่นาเราหมด ทางนี้ก็เลาะเขามาจากนู่น ลงมานี่ แล้วทีนี้ก็มาปะทะกัน ท่อเนี่ยมันมีแค่นี้มันระบายไม่ทัน มันก็ท่วม มันก็ท่วมเนี่ยค่ะ เมื่อก่อนเป็นทำนา มันก็ท่วมนาเรา ทีนี้ทำนาไม่ได้ละไม่ดีละ ก็เลยเอาไผ่กิมซุงมาปลูก ถ้าน้ำท่วมก็ยิ่งอุดมสมบูรณ์ของเขา อยู่ได้นานไง อยู่ได้หลายวัน ดูค่ะ ยังไม่แห้งเลย ตกเป็นอาทิตย์ละน้ำยังไม่แห้งเลย เพราะว่าพ่อบ้านกันน้ำมาทางนี้ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดู อุ้ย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 ดูขี้เลน ดูหน่อไม้กอนี้ นี่ค่ะเพื่อนๆน้ำจะเลาะเขาลงมาจากนู่นลงมานี่ แล้วพ่อบ้านก็กันนี้เป็นคันไว้ ไม่ให้ไปลงท่อนู่น แกก็จะให้ไปทางนี้เข้าไปในป่าหน่อไม้ น้ำก็จะขังอยู่ในป่าเนี่ย นานค่ะ เป็นอาทิตย์ มันก็เลยชุ่มฉ่ำนานหน่อไม้ก็เลยออกดีค่ะ เพื่อนๆดูสิ ความอุดมสมบูรณ์ของหน่อไม้ แล้วจะให้ดูแถบนี้ค่ะเพื่อนๆ แถบนี้เป็นหน่อไม้ลวก เขาเรียกลวกลืมแล้ง นี่ค่ะเพื่อนๆ จะกรอบกรอบหวานค่ะ จะไม่ขมมาก เขาเรียกหน่อไม้ลวกลืมแล้ง ถ้าปลูกที่ต่ำนะคะ แล้วเอาฟางกบ รับรองขึ้นดีมาก เยอะ นี่เราไม่มีที่กลางนาเนาะที่นาเรามีนิดเดียวเราไม่กล้าไปปลูกเสียดายที่ นี่ค่ะพ่อบ้านเอามาปลูกตามเดนเลาะเดนไป วันนี้ก็จะตัดไปลวกใส่ถุงค่ะ ลวกใส่ถุงให้แม่ฟอร์จูนไปขายที่โรงงาน ก็สูงมากแล้ว เพราะเราไม่ได้มาตัดเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ อันนี้เป็นโซนของกระเจียวค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ กระเจียวก็ออกดอกสวยมาก นี่ค่ะ เราเอาลงปลูกแค่ งิ่งเดียว งิ่งเดียวแค่นี้แหละ ทีนี้ดูสิ หน่อเขาออกเต็มเลย นี่ค่ะ เอาไปขายอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆคะ5 ดอกเนี้ยค่ะ10 บาท ไม่ได้ไป2-3นัดละ ติดนู่นติดนี่ นี่ค่ะ กล้องใหม่นะคะเพื่อนๆ เสียงชัดภาพแจ่มไหมเพื่อนๆคอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะ เมื่อก่อนที่ ถ่ายคลิป ลงให้เพื่อนๆดูก็เกรงใจเพื่อนๆเหมือนกันเพราะว่า มันเบลอมั่งมันไม่ชัดมั่ง เสียงก็ไม่แจ่มมั่งไม่ชัดมั่งภาพไม่แจ่ม ลูกสาวมาก็เลยพาไปซื้อลูกเขยลูกสาว เขาซื้อให้เมื่อวานนี้ค่ะ พาเพื่อนๆ มาสวนแต่เช้า ฝนก็หยุดไป 3-4 วันแล้วค่ะเพื่อนๆคะ ไม่ตก 3-4 วันแล้ว ฝนปีนี้เป็นอย่างนี้เนาะ ถ้าเขาตกเขาจะตก3 วันติดกันถ้าเขาหยุดหยุดเป็น10 วัน ชาวไร่ชาวนาเราลำบาก เดี๋ยวจะพามาดูชะอมค่ะที่ แต่งกิ่งไว้ นี่ค่ะเพื่อนๆ แตกอ่อนมากเลย นี่ค่ะ ชะอม นี่ค่ะเพื่อนๆมันเป็นชะอมเหลืองนะคะ กลิ่นหอม กลิ่นไม่แรง แล้วก็หนามก็ไม่แข็ง นี่ค่ะ ต้นทุเรียนก็ จะติดลูกตอนไหนเพราะน้ำไม่พอค่ะเพื่อนๆคะเขาบอกว่าชอบน้ำมากทุเรียนชอบน้ำ น้ำไม่พอ ฝนตกชุกลงมาช่วงนั้นน้ำเริ่มขึ้น สระน้ำแล้วค่ะ เริ่มขึ้นบ่อละขึ้นมาครึ่งนึงละ บัวก็ยืดยาวค่ะเพื่อนๆ บัวก็ยืดปลาก็ ลอยหัวขึ้นมาแบบเข้าได้น้ำใหม่เนาะ ค่ะ ตัดรวมแล้วค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ อันนี้เข่งนี้อ่อนมากอ่อนๆ ได้ประมาณนี้แหละค่ะ นู่นอีกหนึ่งเข่งตากำลังแบกมาไหวไหมตา เอาหน่อไม้ไปบ้านกินข้าวแล้วก็จะมานาอีกมาทำอะไรตาวันนี้
ค้างคะน้า
เทเลย เออ แต่ต้องเอาเข่งไปนะไปใส่เปลือกมัน นี่แหละค่ะเพื่อนๆ สวนผสมผสาน หน่อไม้นี่เราอย่างเราไม่ได้ไปขายเราก็ปล่อยให้ยาวได้ แล้วก็เราก็มาแปรรูปทำเป็นหน่อไม้ถุงหรือหน่อไม้ดอง เราก็ทำได้คือปลูกไว้ค่ะเพื่อนๆติดสวนติดอะไรไว้ เอาไม้ไปทำฟืน เดี๋ยวจะไปเก็บพริกขี้หนูสักหน่อย เพราะว่าแม่ฟอร์จุนผัดข้าวผัด เดี๋ยวจะไปทำพริกน้ำปลา